ยังไง
ทำไมถึงแบบเข้ามาใช้กัญชา
คือเราก็เป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปก็มีลองใช้บ้างตอนเด็กกัญชามันจะทำให้เราแบบตื้อๆมึนๆงงๆแต่ว่าผมดันใช้ถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าสุดทาง
อา
จนการ reaction กับภรรยา สิ่งที่เขาพูดกับเรากลายเป็นลืมอะครับลืมสนิทครับว่าแบบเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานกินข้าวอะไรจำไม่ได้อะคุณหมอ
หมอเอ๋คุยนอกเวรวันนี้นะคะ วันนี้มีความยินดีที่จะต้อนรับคุณบีม ศรัณยูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณหมอเอครับ สวัสดีครับ สวัสดีแปดกล้องครับผม
โอเค <laughs> คุณบีมค่ะนี่เรามีเครื่องดื่มให้คุณบีมลองชิมนะคะ อันนี้เป็นชาคาโมไมล์น้ำผึ้งค่ะคาโมไมล์มันจะช่วยเรื่องของความสงบของจิตใจ
โอ้โห
เราก็จะรู้สึกว่าเวลาทานชาคาโมไมล์จะช่วยทำให้นอนหลับได้สบายขึ้น
อืมดูดีมากครับคุณหมอ
อ่าลองชิมดูค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะ แต่อันเนี้ยเขาจะแบบเหมือนกับเอาชาคาโมไมล์แล้วก็ผสมน้ำผึ้งนิดนึงให้มันสดชื่นนะคะ
เดี๋ยว อืม โอ้โหแบบ อยากจะเอ่อนั่งสมาธิเลยครับ รู้สึก relax นะ
<laughs>
คือรสชาติมัน
โอเค
relax ครับ
ได้ค่ะ จริงๆเราจะได้เห็นข่าวแล้วก็ได้เห็นชื่อคุณบีมอยู่ในหน้าฟีดบ่อยๆ
ครับ
ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าบางทีอยู่ในหน้าฟีดหรือว่าอะไรพวกนี้ครับบางทีก็เรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าก็ผมก็ยังใช้ชีวิตสนุกสนานอยู่ครับแต่ว่า
อืม
ช่วงนี้ก็เรียกว่าจริงจังมากขึ้นกับหลายๆอย่างเพราะช่วงนี้ก็ลดน้ำหนักด้วยเพราะหลังจากเจ็บหลังไป
โอเค อา
คือแต่ก่อนเรียกว่าห้าวเล่นกีฬาเยอะมากใช้ร่างกายเยอะจนหลังเสื่อมครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องแบบพักเบรกออกกำลังกายไป สามถึงสี่ เดือน
อืม
ครับ
เคยได้ยินว่าคุณบีมเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรสุดโต่ง
ครับเป็นคนสุดโต่งฮะ
ไม่มีตรงกลาง ทำไมเราถึงบอกว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรสุดโต่ง หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรที่ทำให้เราเนี่ยต้องทำอะไรให้มันแบบสุดโต่งแบบนี้
คือต้องบอกว่าแบบววการที่ทำอะไรสุดโต่งคือผมเป็นคนที่มีปณิธานหรือว่ามีคำมั่นกับตัวเองว่าแบบทำอะไรแล้วต้องทำให้สุดทางคือจะไม่ทิ้งไว้กลางทางหรือปล่อยไว้แล้วคืออยากจะทำอะไรแล้วต้องเป็นกูรูกับเรื่องนั้นไปเลย
อืม อืม โอเค อา
นะฮะเช่นแบบว่าเล่นกีฬาการแข่งรถแข่งมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ตามบีมจะไปจนถึงจุดที่แบบอ่าเรารู้ที่สุดมีโพเดียมมีถ้วยรางวัลอะไรอย่างงี้แล้วโอเคเราก็รู้พิสูจน์ตัวเองแล้วเป็นคนชอบมี
รู้จริงอ่ารู้จริง โอเค
goal แล้วก็พิสูจน์ตัวเอง
โอเค
อย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็น motivation ในการทำอะไรสุดโต่งไปหน่อยเพราะว่าอยากจะไปถึงเส้นชัยโดยไม่มองข้างทางเลย
จริง ๆ มันก็ดีนะ การที่เรา set goal อะมันเป็นเรื่องที่ดี ทำไมทำไมคุณบีมถึงรู้สึกว่ามันมากเกินไป
ครับ
แล้วคำว่าไม่มองข้างทางของเรานี่คือยังไงนะคะ
เพราะว่าเราจะมุ่งมั่นไปแต่อย่างเดียวแต่เราไม่ได้ realize ผมมีครอบครัวมีภรรยาเนาะแล้วเราก็ไม่ได้หันมา
อา
realize ดูข้างๆว่าเขารู้สึกอะไรยังไงอะไรเงี้ยเก็บ detail ในเรื่องรายละเอียดครอบครัวไม่พอบางทีก็เกิดปัญหาได้กับเรื่องการสุดโต่ง
อืม ก็คือเหมือนเราให้เวลากับของที่เราชอบมากจนกระทั่งลืมให้เวลากับคนใกล้ตัว
หรือว่า ใช่ครับหรือการทำคอนเทนต์เช่นกัน
อืม
คือชีวิตประจำวันบีมบีมก็ไม่ได้แบบเหมือนในคอนเทนต์เนาะในคอนเทนต์บีมก็แนวแบบหลุดสุดโต่งสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่
เออ อาเข้าใจมันเป็นคอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์แต่ชีวิตปัจจุบันบีมก็แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วอะนะฮะอายุสี่สิบบีมก็สนุกใน
เข้าใจ อืม
way ของบีมเข้ากับคนได้แบบ
โอเค ค่ะ
ไร้หัวโขนสนุกสนานคุยกันได้เพราะผมอยากจะมีสุขภาพจิตที่ทักทายมีความสุขมีรอยยิ้มทุกวันอย่างเงี้ยแต่บางทีคอนเทนต์ผมสุดโต่งไปก็เลยไม่ได้นึกถึงภรรยา
อืม มีฟีดแบ็กกลับมา
ว่าว่าแบบ เอ๊ะเขาก็มีครอบครัวมีเพื่อนมีอะไรอย่างงี้นะแล้วเขาจะไม่อายเหรออะไรเงี้ย
อ๋อก็ภรรยาก็ถูกถูก feedback กลับมาโดนคอมเมนต์อ๋อ
ถูก feedback เราก็ต้องหาตรงกลางไงครับ เพราะว่าผมเรียกว่าสุดโต่งกับคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆ
โอเค
ดังนั้นผมก็ต้อง realize และวิเคราะห์ตรงนี้มากขึ้นเพื่อให้เข้ากับคนรอบข้างแล้วก็ตัวในครอบครัวได้
อา
เป็นผู้ชายที่ใช้อารมณ์นำกว่าเหตุผลนะครับ อันนี้คือข้อเสียคือเป็นคนสายศิลป์แบบร้อยเลย
อืม
ไม่ค่อยมี logic เท่าไหร่
อืม
แต่ภรรยาจะเป็นคน logic ร้อยอ่า
อืม เอาไว้คอยดึงเรา
มันก็ดึงกันมันก็เลยต้องมีการแบบกระทบกระทั่งบ้าง หรือว่ามีไม่ถูกใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาท้ายที่สุดแล้วเขาพัฒนาอยากให้เราดีขึ้น
อา อือฮึ
แต่ว่าผมอ่าเรียกว่าถ้าเป็นคนมีวินัยคือถ้ามีวินัยก็คือมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาใช่เพราะว่าเป็นคนที่ตั้ง goal ชัดเจน
ครับอย่างออกกำลังกายลดน้ำหนักหรือจะ lean น้ำหนักที่ ยี่สิบกิโลอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบทำได้ตามเป้าอะไรเงี้ยครับ
โอ้ คุณคุณบีมทำไงอะคะ lean ทีละ ยี่สิบ โลเนี่ย
บิมก็จะเอ่อออกแบบการทานแล้ว
อา
นะครับแล้วก็การออกกำลังกาย cardio วันละสองครั้งหรืออะไรก็ตาม
โอ้
หรือการชกมวยเป็นการช่วยมากๆ อันนี้เป็นเรื่องการดูแลเรื่องของการ cardio ให้ lean ลง แล้วก็เรื่อง heart rate ที่มันแบบว่าทำให้ร่างกายมันมันแข็งแรงและอยู่ได้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ในวัยเด็กผมก็เป็นเด็กที่แบบเออมีน้ำหนักตัวเยอะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนค่อนข้างเป็นที่รักของเพื่อนผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยเป็นเด็กอ้วนที่แบบเออก็น่ารักแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงแล้วก็มีคนให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเยอะทีนี้แบบพอเอิ่มย้ายจากโรงเรียนสหะไปโรงเรียนชายล้วนที่เขาเรียนกันมาตั้งแต่ประถมแล้วผมมาเข้าตอนมหนึ่ง
อา อะฮะ ค่ะ อืม โอเค
ผมก็เริ่มโดนบูลลี่เริ่มโดนแบบเฮ้ยมึงเด็กใหม่แล้วซ่าเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ผมแบบกลับบ้านไปผมก็นั่งแบบร้องไห้กับพ่อบอกผมไม่อยากเรียนแล้วโรงเรียนเนี้ยแบบ
ฮะ อืม
อะไรเงี้ยพ่อผมตีซ้ำแล้วบอกว่าไม่ได้สอนให้เป็นอย่างนี้บอกว่าให้กลับไปแบบจัดการคนที่แบบไปชกอะแล้วเดี๋ยวเขาไปเคลียร์เอง
พ่อซ่าดีเนาะ
พ่อพ่อเลี้ยงผิดๆมั้ง
<chuckles> ไม่ ๆ อาจจะเป็นแบบด้วย ด้วย ด้วยวิสัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
วิสัยของเขาวิสัยทัศน์ของเขาเราเราก็เลยกลับไปโรงเรียนเราก็เริ่มลดน้ำหนักก่อนเลยเพราะว่าแม่งตัวอ้วนสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วผมก็
โอเคๆ อ๋อ
เริ่มวางแผนเอ่อการลดน้ำหนักเนี่ยจริงๆมาจากคำพูดคุณพ่อด้วยว่าผมชั่งน้ำหนักผมหนักประมาณเก้าสิบห้า
นั่นตอนมหนึ่ง
ก็ไม่ได้สูงอย่างนี้นั่นตอนมหนึ่งเขาก็บอกโหอ้วนงี้ใครจะเอาเป็นแฟนเนี่ยหาไม่ได้หรอกโอ้โหมันแบบ
นั่นตอน มหนึ่งโอเค
drive และ in มันเป็นคำที่แบบ pain นะแล้วเราก็ต้องทำให้ได้ผมก็วาดตารางกินแต่นมถั่วเหลืองทุกวันอะไรเงี้ยครับ
อา โอ้
ใช้เวลาสามเดือนน้ำหนักเก้าสิบห้าเหลือห้าสิบห้าคนหายไปคนหนึ่งอะครับแต่ว่าผมก็เรียกด้วยว่าเอ่อไปล้มเข้าโรงพยาบาลสองรอบแบบยืนเข้าแถวตอนเช้าแล้วก็ล้มไปเลยเพราะว่าขาดสารอาหาร
เป็นลม ใช่ ๆ กำลังจะถามเลย
จะทำให้ผมตรงเนี้ยแหว่งไปครับเพราะว่าสารอาหารไม่พอ
ใช่ เพราะจริง ๆ แล้วเราไม่ได้แนะนำแบบนี้เลย โดยเฉพาะในเด็ก เพราะว่าจริง
ครับ
ๆ ที่ถามเพราะพอ ม. หนึ่ง เนี่ย เขายังสูงไม่เต็มที่เลย
ใช่
แล้วเด็กอะยังต้องสูง ยังต้องโต เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเขาจะยังอยากที่จะให้สารอาหารครบถ้วนน่ะค่ะ
ครับถูกต้องแล้วบีมก็
อันนี้เตือน เตือนเด็ก ๆเนาะ
เตือนเด็กๆใช่ว่าอย่าลดฮวบฮาบอย่างนี้หรือผู้ใหญ่เช่นกันผู้ใหญ่ก็ทำแบบนี้ไม่ได้ควรจะทานและลดปริมาณอาหารลงแล้วก็เดี๋ยวนี้มัน
ใช่ๆ ค่ะ
nutrition มันช่วยมากๆนะครับแป้งก็เปลี่ยนเป็นแป้งอย่างเงี้ยผมก็ศึกษาไปด้วย
โอเค เชิงซ้อนอาโอเค
ถ้าผมเวลาลีนน้ำหนักหรือทำร่างกายผมก็ศึกษาจนสุดทางอันนี้ย้อนไปวัยเด็กก็คือแบบผมก็ เอ่อเรียกว่าร่วงเป็นผักไปสองรอบใช่ไหมครับคุณหมอ
เราไม่โดนคุณพ่อบ่นเหรอคะรอบนี้?
ไม่ครับ แล้วพ่อผมก็มาโทษว่า ผมทำให้ครอบครัวแตกแยกเพราะวันอาทิตย์อะปกติเป็นวันครอบครัวไปทานข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ต้องไปกินข้าวกัน
แต่ผมไม่กินแล้วไง เพราะผมไปกินแล้วผมก็อ้วนอะ
อา
ผมเป็นคนที่แบบ
อ๋อ
force ตัวเองเยอะ เพราะว่าแบบวันหนึ่งถ้าน้ำหนักไม่ลง สอง โลหรือโลครึ่งเนี่ย ผมก็จะ
โอ้โฮ
ร้องไห้แล้วผมก็จะไปเล่นบาสจนกว่าน้ำหนักมันจะลงอะผมชั่งอย่างนั้นทุกวัน
ถ้าลง สอง โลนี่มันน่าจะเป็นน้ำหนักน้ำแล้วนะบีม
น้ำครับเพราะส่วนใหญ่
คือเวลาที่เราแห้ง เราแบบว่าเหงื่อออกเยอะ
คือร่างกายคนเราเนี่ยพอจากน้ำหนักที่เยอะมันจะลงไปเร็วมาก
ๆอือๆ
สิบห้า โลหรืออะไรเงี้ยเพราะมันคือน้ำหลังจากนั้นถ้าเราจะ
ช่วงแรก ๆใช่
lean ไขมันจริงๆอ่ะมันคือ
คาร์ดีโอเยอะ ๆ เลย
ต้องหลังจากนั้น cardio หรือการเปลี่ยนการออกกำลังกายเพราะร่างกายมันมี
กิน
memory ที่ฉลาดมาก
อืม
ว่าแบบฉันชินกับความเหนื่อยนี้ละฉันจะไม่
อา
burn มันก็หลอกไปเรื่อยๆแต่ตอนเด็กบีมไม่ทราบหรอกบีมก็เล่นทุกทางครับเล่นบาสเกตบอลแล้วก็เตะฟุตบอลอะไรเงี้ยครับ
เข้าใจ อืม โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือมาเป็น เป็น เป็นอันหนึ่ง เป็นนิสัยเราด้วยที่จะไปจนสุดทาง
ครับ ตอนเด็กเนี่ยคือเป็นสุดทางเพราะว่าผมว่าอาจจะเป็นการเริ่มต้นจากเรื่องนี้แหละ
อืม
มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าสุดทางผมในชีวิต
เพราะว่าเหมือนกับต้อง ต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้แล้วพอสำเร็จเราก็จะมีเสียงชื่นชม
ครับ
หรือว่าการยอมรับจากคนที่ว่าเรา
ครับ เพราะว่ากลางวันผมไม่เคยทานข้าวเลยตลอดทั้งมสองมสามเนี่ยนะฮะ
โอ้
แล้วก็ใช้เวเวลาว่างเนี่ยวิดพื้นสองร้อยครั้งซิทอัพร้อยครั้งทุกพักกลางวันตอนที่ทุกคนไม่อยู่ในห้องเรียน
แข็งแรงมาก
คือผมเป็นคนบ้าพลังอยู่แล้วตั้งแต่เด็กฮะตั้งแต่ตัวตัวอ้วนผมก็เป็นเด็กอ้วนที่แรงเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็รับจ้างทำการบ้าน
อา อือ อืม
ผมก็นั่งทำการบ้านให้เพื่อนจนเก็บเงินซื้อ PlayStation สอง ได้
ตอนม.
ดีใจมาก
หนึ่ง ม. สองอะนะคะว้าว
ตอนมสองใช่แล้วก็กลายเป็นจากที่ทำการบ้านซ้ำๆอะฮะร่างกายมันก็จำได้ทำให้เรียนได้เกรดสามจุดเจ็ด
อา อืม
เฉยเลย
ก็เป็นเหมือนกัน
แล้วพอมสาม สี่ ห้า หกนี่เหลือศูนย์เลยครับเพราะว่าไม่เรียนคือผมเป็นคนถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วคือทำแต่ถ้าไม่เอาอะไรแล้วคือไม่เอาจริงๆครับเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ใครสั่ง
อืม อา
คือเด็กๆคือโดนสั่งเยอะโดน force เยอะแล้วพอแบบโดนกดดันอย่างเงี้ยเยอะก็เลยรู้สึกไม่ทำแล้วไม่อยากทำแบบผมคิดว่าถ้าเป็นยุคนี้มันคือการเล่าเรื่องให้ลูกหลานฟังหรือว่าให้โน้ตฮาวลูกหลานด้วยวิธีการชักจูง
อืม อืม ใช
แต่ส่มัยก่อนมันจะเป็นการออเดอร์เป็น command เป็นการสั่ง
อาเข้าใจอุ๊ย อันนี้ อันนี้ดีมาก ๆ เลย อย่างเช่น สมมุติว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังเนาะหรือว่าแม้กระทั่งเด็ก
ครับ
ๆ ก็ตาม เอ่อ วิธีการที่เราจะทำให้เขาเป็นไปอย่างที่เราอยากจะเป็นน่ะ มันไม่ใช่การสั่ง
อืม
ไม่ใช่การทำให้ดูเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเราอาจจะต้องรู้ว่าเขาชอบอะไร
ครับ
เขาไม่ชอบอะไร แล้วเอาอันนั้นน่ะมาเป็นตัวที่จะแบบเหมือนไกด์เขาเนาะ
ครับคุณหมอ
ให้เขาทำได้
คือเราก็เป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปก็มีลองใช้บ้างตอนเด็ก
ตอนนั้นลองเพราะอะไรอะ คือเพื่อนใช้
วัยรุ่น
อา โอเค เพื่อนใช้เมืองนอกมีเยอะแยะเลย
เพื่อนใช้เพื่อนใช้ก็คือแบบเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะครับไม่ว่าจะเป็น social class ไหนก็ตามมันก็ต้องมีอารมณ์แบบเนี้ยแล้วเราก็
อาๆ สนุกใช่ไหมสนุก
enjoy สูบแล้วรู้สึกแบบอุ๊ยทำไมกินเก่งขนาดนี้
อืม อะฮะ
ทำไมของหวานมันอร่อยเวอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อร่อยใช่ มีความสุข
มีความสุข
อือฮึ
แต่ทีนี้
ๆ
หลังจากโตมาเนี่ยแล้วบีมเพิ่งกลับมาใช้กัญชาอีกครั้งเนี่ยน่าจะเป็นตอนอายุประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ ย้อนไปประมาณ หก ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าปกติผมใช้แล้วผมรู้สึกผมไม่ชอบเลยทำไมทุกอย่างมันผ่านเร็วไปหมด ผมยังไม่ทันจำอะไรได้เลย
อา
คือกัญชามันจะทำให้เราแบบตื้อๆมึนๆงงๆเพ
อา ๆๆค่ะ
ลินๆ บางทีความทรงจำหรือว่าการจดจำ
ๆ
memories หรือว่า
Attention มันสั้นลง
สั้นลง
ใช่
ตั้งแต่เด็ก
อันนี้คือตอนที่ใช้ไปแล้วถูกไหมคะ?
อันนี้ใช้ไปแล้ว เริ่มใช้ก็เป็นแล้วครับ ว่าเราเอ้ยจำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าผมดันใช้ถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าสุดทาง จนความเมาไม่ทำอะไรให้ผมได้แล้ว คือผม
อ๋อ
สามารถสูบใช้แข่งรถได้ แข่งมอเตอร์ไซค์ได้ เล่นกีฬาได้ชกมวยได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
สูบจนกลายเป็นสมาธิ ก็เลยไปเข้าใจผิดว่า
อืม ๆ
อ๋อเราใช้แล้วเนี่ยเราเห็นทุกอย่างช้าลง คือผมสูบแล้วผมสามารถบิดมอเตอร์ไซค์สามร้อยกว่า โดยที่ไม่รู้สึกรู้สึกเร็ว แล้วก็ชินกับความเร็ว และเห็นทุกอย่างช้าไปหมดนะครับ
อืม แต่ว่ามันจะมีข้อเสียนิดหนึ่ง คือในแง่ของปฏิกิริยาการตอบสนองของร่างกายมันก็จะช้าลงด้วยนะ
จะช้าลงแต่ผมเป็นคนที่เป็น เอ ดี เอช ดี เป็นคนล้น ตั้งแต่เด็กเป็นเด็ก hyper เป็นคนที่อยู่นิ่ง ๆ อย่างหนึ่งไม่ได้ วันหนึ่งผมทำกิจกรรมได้
อืม
สี่ห้าอย่าง
อืม
จนทุกคนถามว่าไม่เหนื่อยเหรอ คือเหมือนเอาแรงมาจากไหนไม่รู้ เพราะผมเป็น hyperactive พอมาใช้กัญชามันลดความ
อืม อืม
hyperactive ผมลง
การที่เราไปออกกำลังกายนี่มันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้ เอ ดี เอช ดี เราเนี่ย
หมดไปใช่ครับ
มันไปด้วยใช่ไหมคะ?
ผมแบบทำให้ร่างกายเหนื่อยจนสุดทางแล้วถึงจะนอนหลับได้
อา
ไม่งั้นผมนอนไม่หลับครับ
เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มมาใช้กัญชา เราเริ่มรู้สึกว่า โอเค มัน calm มันสงบ มัน มันโอเคขึ้น
ใช่
แล้วเราก็จะเริ่มใช้มันเยอะขึ้นเรื่อย ๆ พอถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับใช้คำว่าดื้อเนาะ
ใช่ ความต้านทานเออดื้อ
ใช่ไหม เรา เราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องใช้ปริมาณที่เยอะขึ้น เพื่อจะทำให้อารมณ์หรือความรู้สึกแบบเนี้ยมันยังคงอยู่
ครับ ครับ ครับ
แล้วพอมันเยอะขึ้นเรื่อย ๆ กลายเป็นว่าปฏิกิริยาตอบสนองทุกอย่างมันก็ช้าลงหมด
จนการ reaction กับภรรยา หรือว่า reaction กับคนในครอบครัว
อา กับคนรอบข้าง
หรือว่าเอิ่มสิ่งที่เขาพูดกับเรากลายเป็นลืมอะครับ
เราจำไม่ได้
จำไม่ได้ แล้วรับปากไปแล้วจำไม่ได้ นี่เรื่องใหญ่มากนะการในครอบครัว
ลืมแบบลืมลืมลืมสนิทเลยใช่ไหมคะ?
ลืมสนิทครับว่าแบบเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นคือเหมือนภาพตัดไปวันรุ่งขึ้นตื่นมามันแบบเมื่อวานกินข้าวอะไรจำไม่ได้อะคุณหมอ
อืม อืม
เป็นอย่างเนี้ยครับ จนแบบมันไม่ใช่ละ
ๆ ๆ ๆ
หรือบางทีนั่งเนี่ยอยู่กับตัวเองจนมันเอ๋อนั่งน้ำลายยืดก็มีคุณหมอแบบ
อา
มันเริ่มเอ๋ออะมันเริ่มแบบเยอะไป มันเริ่มแบบ
แต่นั่นคือเราใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันใช้วันละสิบกรัม
เยอะทีเดียว
เยอะห้าถึงสิบเลย
ตอนนี้เราก็เยอะขึ้นเรื่อย ๆจนกระทั่งในที่สุดนี้
ผมเยอะ
ตอนนี้ตอบสนองกับคนรอบข้างเริ่มไม่ได้แล้ว
เริ่ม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  delay หรือว่าถ่ายละครอะไรเงี้ย คือผมเป็นนักแสดงมาทั้งชีวิตนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเป็นคนที่มีความจำดีเกี่ยวกับเรื่องของบท
อา
แต่ถ้าจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มมีความไม่มั่นใจตัวเองหรือว่าคิด กังวลวิตก แบบเอ้ยเมื่อกี้ทำดีหรือยังนะ หรือเมื่อกี้คือจะกังวลไปหมดในใจ
เข้าใจ
มันเลยกลายเป็น conflict ในใจของตัวเอง มันเลยทำให้ป่วยใจไปเรื่อยๆครับ
แต่อันนี้มันก็เป็นผลอันหนึ่งเวลาที่เราใช้กัญชาปริมาณมาก ตั้งแต่ว่าหัวใจเต้นเร็วใช่ไหมคะ
ครับ
อา หรือว่าอาจจะรู้สึกว่ามือสั่น อาจจะรู้สึกว่าวิตกกังวลมากขึ้นแต่ถ้าเกิดโดสน้อย
อา ครับ
ๆ เหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยสงบ
ครับ
แต่พอมันมากขึ้นมันก็เริ่มมีปัญหา
มันเริ่มเยอะไป มันเริ่มต้องใช้เขา
อืม
ถ้าไม่ใช้ขาดไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น แล้วบวกกับหลังๆเนี่ยผมมีอาการเป็น depress นะฮะ เป็นโรคซึมเศร้า
อืมค่ะ
บวกกับเอ่อเป็นไบโพล่าเราก็ไปหาหมอปรึกษาและทานยาควบคู่
ค่ะอันนี้คือเป็นหลังจากที่เราใช้กัญชาไม่ใช่เป็นมาก่อนด้วย
ใช่ๆเป็นหลัง แต่ผมอาจจะมีภาวะเป็นซึมเศร้าตั้งแต่เด็ก เพราะจากแรงกดดันหรืออะไรก็ตาม
อืม
เพราะว่า
ค่ะ ๆ
เวลาไปคุยกับคุณหมอสุขภาพจิต
ค่ะ
เรื่องที่จะพูดมาหรือเรื่องที่มีปมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปมวัยเด็ก แล้วก็เป็นปมอ่าคำพูดกับคนคนที่เรารักพูดกับเราทำให้เรารู้สึกแบบอ่ามันกดดันเราตลอด
Depress เรารู้สึก โอเคเข้าใจ
เหมือนเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เราต้องทำให้ได้แบบนี้เพื่อจะได้รับการยอมรับจากคนที่เรารัก
ใช่ ซึ่งเราไม่รู้จะไปพิสูจน์ทำไม
ก็เลยต้องสุดโต่ง
ใช่ไหมครับผมมันก็เลยต้องมีคุณหมอสุขภาพจิตที่พูดกับเราให้เราฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หรือว่าธรรมชาติของมนุษย์หรือจิตใจ
อา โอเค
เราต้องรู้เท่าเท่าทันอ่าสติและความคิดตัวเองอย่างเนี้ยครับ
แล้ว แล้วตอน ตอนที่เจอคุณหมอ เอ่อ จิตแพทย์ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เขาทราบว่าคุณบีมใช้กัญชา
บอกครับ
เขาบอกไหมคะว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้ยังไง?
โอเค คุณหมอก็จะบอกครับ เขามี paperwork พิสูจน์ แล้วก็จากการที่เขารักษาคนไข้มา
อืมๆ ค่ะ
การที่รักษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของจิตเวชหรือว่าสุขภาพจิตเนี่ยควรจะหยุดใช้กัญชาเลย
ค่ะ
เพราะยาที่ให้เข้าไปเนี่ยเราปรับสารเคมีในสมองอยู่แล้ว
อืม ใช่ๆๆ อืม
กัญชามันก็มีการส่งผลต่อการ
สารเคมีเหมือนกัน ใช่
การส่งสารเคมีในสมองแล้วมันจะตีกันแล้วมันจะแย่กว่าเดิม
อา จุดเปลี่ยนที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะหยุดตรงเนี้ยค่ะ มันคืออะไร?
จุดเปลี่ยนนะครับผมว่าเอ่อก็คือคุยกับเรื่องในครอบครัวคุยกับภรรยาด้วยว่าเอ๊ะผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็บวกกับเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
ตอนนั้นภรรยาเป็นคนทักเรา หรือเรารู้สึกเองแล้วเราไปคุยอา
เป็นคนทักครับว่าพูดไม่รู้เรื่องฟังหรือว่ารับปากแล้วเนี่ยลืมแล้วก็เริ่มเริ่มแบบมีนิสัยเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มซึมเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็น
โอเค แต่เราไม่ได้ก้าวร้าวใช่ไหมคะ เป็นไปในทางด้านที่ซึม
ไม่ ใช่เป็นซึมครับแล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากอยู่หรืออะไรเงี้ยก็ตามเขาเลยบอกโอ๊ยอย่างงี้ต้องไปหาหมอด่วนเลย
อืม
ด้วยด้วยตรงนี้แล้วก็บวกกับผมโพสต์ลงไปเนี่ยอยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคน
ค่ะ
ที่เอ่อใช้สุดทางหรือว่ากำลังจะใช้เพราะว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ที่รณรงค์ก็ส่วนใหญ่จะบอกกัญชาดีกันในแง่อะไรบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่บอกว่าไม่ดีอยากให้ผิดกฎหมายก็จะเป็นคนที่เคยมีการสูญเสียคนที่รักไปเกี่ยวกับกัญชา ซึ่งพอผมมาประกาศเลิกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนพิมพ์เข้ามาให้กำลังใจ
อืม
นะครับ แล้วก็บอกว่าเออ side effect ระยะยาวคุณพ่อเขาก็เคยเป็น คุณลุงเขาก็เสียชีวิตไปในเรื่องนี้
อือฮึ
เพราะบางทีใช้มากไป
เข้าใจ
ผมก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์แล้วบอกให้คนรุ่นหลังหรือว่าคนที่ดูอยู่ที่เห็นผมเป็นแบบอย่าง ให้เขามีสติด้วยในการใช้
แต่มันก็เหมือนกันเนาะ
ครับ
หลายคนก็คือรู้สึกว่า ถ้ามันยังไม่เจอกับตัวเอง
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปสัก สามสี่ ปีก่อน
ครับ
แล้วมีใครสักคนมาบอกคุณบีมแบบนี้ คุณบีมก็
แล้วก็บอกไม่หรอกกัญชาดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราควบคุมได้ใช่ไหมครับแต่พอพอระยะยาว
ใช่ไหมคะใช่ไหม อา
long term เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้น ผมคิดว่าผมชนะตลอด แต่ท้ายที่สุดผมแพ้มัน
อืม
เราก็ต้องยอมรับแล้วก็ค่อยๆ
อา
หลายคนมีคอมเมนต์นะฮะว่าอ่อนหรือว่าเด็กใหม่ก็อย่างเนี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตาม
โอเค โอเค
คือเขาก็จะไม่ทราบหรอกว่าเราใช้อย่างไร
อะฮะ แล้วตอนหยุดลำบากไหมคะ เพราะมันน่าจะมีปัญหาพอสมควรไหม?
ตอนหยุด ต้องบอกว่าบีมอะเป็นคนสุดโต่งไงครับ ตั้งแต่วัยเด็กบีมแบบลดน้ำหนักได้ภายใน
อา
สองสามเดือน
extreme ทุกอย่างตัดหมดได้เลย
สามสิบกิโล
อา
อันนี้ผมก็หักดิบเลย
ว้าว
เป็นคนหักดิบคือแบบจะรู้สึกเหม็นมันเลยจะรู้สึกอะไรเงี้ยผมจะคือผมเป็นนักแสดงด้วยครับ บางทีการทำงานของผมคือการหลอก mindset ตัวเอง
อา
เวลาไปเล่นเป็นบทบาทอะไรก็ตาม
ต้องไปเป็นตัวนั้น Roll in เข้าไปก่อน
ใช่ ครับผมต้องหลับตาคิดเลยนี่ปูมหลังมันเป็นยังไงหรืออะไรก็ตามผมก็ถึงจะ react ออกมา
อา
ซึ่งมันก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตผมด้วย เพราะวันหนึ่งผมเปลี่ยนหลายอารมณ์มากคุณหมอ
ก็ไม่สามารถจะเอาตัวเองออกมาจากอารมณ์นั้นได้
อยู่ๆผมต้องไปอาละวาด ครับ แล้วก็กลับมาผมต้องหัวเราะกับเพื่อนเสร็จขับรถกลับบ้านผมต้องไปทำหน้าที่เป็นสามี
คุณพ่อเป็นสามี
อย่างเนี้ยมันทำให้มันกัดกินใจเรื่อยๆ แล้วก็ผมไม่มีการนั่งสมาธิเอาออกหรือว่าอยู่กับตัวเองจริงๆ
อา เข้าใจ
เพราะผมเป็นคนล้นตลอดเวลา
อืม
ก็เลยว้าวุ่นอย่างเงี้ย
แต่มันก็อาจจะเป็นข้อดีตอนเวลาเราตัด แล้วตัดทีเดียวแล้วก็จบได้เลย
ผมตัดเนี่ยก็พูดถึงว่าก็มี side effect ก็คือท้องเสีย คือคนที่หยุดสาร
อืม
ที เอช ซีไปเนี่ยก็จะมี
ค่ะ ๆ
side effect คือท้องเสีย หรือว่าบางทีเราจะรู้สึกหงุดหงิดใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ๆ ๆ
เราก็ต้องรู้เท่าทันตัวเอง และผมก็ไม่อยากสูญเสียครอบครัวผมไป
คือ โอเค
กับภรรยาของผมอะไรเงี้ยผมก็เลยโอเค เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ
ได้ได้คุยกับแฟนแล้ว แล้วก็บอกว่า โอเค เราจะทำตรงนี้
ครับ
ปกติอะค่ะที่ ที่เคยอ่านส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่า ใช้เวลาประมาณสักหลังจากที่เราหยุดไปแล้วกว่าที่ปริมาณสารเคมีพวกนี้จะลดลงหรือหายไปเนี่ย
ครับ
ก็ใช้เวลาประมาณสัก สี่ อาทิตย์ ของคุณบีมนานเท่าไรคะ?
ของบีมเอ่อหยุดประมาณ สาม เดือนละ ตอนนี้เข้าเดือนที่
อา
สาม กว่าๆนะครับ
ตอนที่เริ่มหยุดใหม่ ๆ จนกระทั่งเริ่มรู้สึกว่า โอเค มันกลับมาเป็นเราที่ปกติ
ผมแนะนำเลยครับว่าจะรู้สึกดีมากหลังจากนั้น สอง สัปดาห์ แต่เราต้องออกกำลังกายและออกเหงื่อบ่อยๆ
อืม
เพราะการออกเหงื่อการออกกำลังกายมันทำให้เราไม่ต้องการสาร
อืม
ที เอช ซี เลยครับ
โอเค มันกระตุ้น Endorphin แล้วเราก็จะมีความสุขเองใช่
ก็มีความสุขแล้วไม่ใช่แบบตื่นมา อืมต้องใช้แล้วก็รู้สึก
ไม่ไหวแล้ว
enjoy กับตัวเอง แต่ว่า enjoy แบบตัวไม่ขยับอะ
เข้าใจ
enjoy อยู่ในเนี้ย
มันไม่เฟรชอา
มันไม่ได้แต่ถ้าดีที่สุดก็ไม่ต้องใช้อยู่ด้วยด้วยจิตตัวเองเนี่ย ผมว่าดีที่สุดละ
จริง ๆ เรื่องราวที่คุณบีมมาแชร์วันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เนาะ เพราะว่า ไม่ได้บอกว่าของทุกอย่างในโลกนี้มันมีด้านใดด้านหนึ่งด้านเดียว
ครับ
มันมีทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีด้วย ทีเนี้ยเมื่อกี้คุณบีมก็เคยบอกเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยตอนที่กินแล้วมันสงบมันโอเค มันมีสมาธิในการทำโน่นทำนี่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจจะเยอะเกินไป หรือว่าใช้มาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วเราอาจจะมีภาวะอื่นร่วมด้วย
ครับคุณหมอ
ด้วยด้วยสเตรสของงานใช่ไหมคะ
ตัวเองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยทำให้มีผลเสียเกิดขึ้นแล้วก็คิดว่าถ้าใครที่สามารถจะอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนี้ก็น่าจะดีที่สุด
ครับ ใช่อยู่ด้วยจิตและสติของตัวเอง
เนาะโอเค
เพราะคุณหมอเอ่อสุขภาพจิตก็สอนบีมนะครับว่าเอ่อจิตคนเรากับอารมณ์
อือฮึ
แล้วก็สติมันจะไปด้วยกัน ฉะนั้นถ้าเราไปเป็นแพอย่างเนี้ยเราก็รู้เท่าทันตัวเองเนี่ยเราก็จะไม่ก่อให้คิดมาก ถ้าเรารู้สึกคิดมากแล้ว แต่เราพอเรารู้ตัวว่า
อ่า
เฮ้ยเรากำลังคิดมากอยู่นะ สารในสมองมันไม่ปกตินะโอเคเราก็จะเข้าใจตัวเอง
โอเค
ตรงนี้ครับมันเป็นเอ็กซ์ไซส์เล็กน้อยกับการใช้ชีวิตเพราะโลกใบนี้มันเครียดกว่าเดิมมาก ไม่ว่าการทำมาหากินการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยฮะก็ผมว่าก็เป็นเอ็กซ์ไซส์ที่ดี
จริง โอเคค่ะเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็คุณหมอก็ขอให้คุณบีมสุขภาพดีนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะ
ขอบคุณครับคุณหมอเอครับก่อนใช้กัญชาผมก็จะเป็นคนอารมณ์ขึ้นง่ายครับฉุนเฉียวเป็นคนที่แบบว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
hyper ครับแบบไม่ไม่พอใจผมก็นี่เลยคือเป็นคนขึ้นง่ายมาก
แล้วพอใช้กัญชาแล้วมัน
ผมใจเย็นครับ
สงบลงใช่ไหม
ผมถึงติดไง
มันนิ่งขึ้นมันนิ่งขึ้น
แล้วก็การที่ใช้แข่งรถเนี่ยเพราะว่าผมไม่อยากเห็นคนอื่นเป็น competitor หรือว่าเป็นคู่แข่ง
มันจะอารมณ์ไปด้วย
โอ้ผมถ้าไม่ใช้นี่บางทีแบบเอ่อเขาช้านี่ผมเบียดกระเด็นเลย
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน